390ตอนแรกจะ 399
ราคาดีมากน่ารักมากมีลุ้นสิเห็นนะคะ
C421 ครับ C421 นะ C421 ราคาดีมากนะจริงๆครับ390 บาท390 บาทนะ
เบบี้ทีเหรอ
พี่จุ๋มชวนอ้วนมันอ่ะ โอ้ยอยากได้กดยังไง
อร่อยกินหยุดไม่ได้นั่นน่ะ
C
คอนเน็ก
cat
เอออร่อยอ่ะ
เนาะ
421นะครับ เริ่มดูดแล้ว
คอนเน็ก
C cat 421ใครจะเอามากกว่า1ตัวพิมพ์เท่ากับจำนวนนะ
เธอยกบอก จะกับ6ราคาดีมาก ราคาหนูพูดเลยว่าราคาดีมากเพราะว่าวันนี้จะเทให้นะคะ เป็นราคาเทให้นะ C Cat 421 ราคาจากปกติเนี่ยราคาตัวละ
600 ป่ะ
เดี๋ยวกลับค่ะ
550 มั้ง
600 พี่จุ๋มกับคุณบุ๋ม
เหรอ
ไปเร็วๆไปเร็วๆ
วันนี้เหลือแค่
เอามาคืนได้ไหมพี่จุ๋มไป
ไปที่ปักหมุดอยู่เห็นปะแล้วก็ทักข้อความนะ
390 บาทเท่านั้น
แล้วก็พิมพ์รหัสแล้วก็พิมพ์รหัส
390 บาทเท่านั้นนะคะ C Cat 421 ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ
แล้วก็พิมพ์ รหัส
C Cat
แล้วก็พิมพ์รหัส
421 ใครเบบี้รุ้งเหรอ หมดป่ะไม่รู้วันนั้นหลุดบ้างไหมพี่นนท์หลุดไหม
แล้วก็พิมพ์รหัส
หมดไปแล้วสองตัวสุดท้ายเรียบร้อย
เกลี้ยง
เร็วๆเจ๊
190เท่านั้น C cat 421 C cat 421
น้องหน้าลิงนะคะโชว์ขึ้นเลย
น้องน่ารักมาก
ตัวนี้ก็น่ารักมากจริงๆ
ใช่
น้องคือแบบหน้าตาเขาจะมีความเก๋นิดนึง
ของพี่อยู่ไหนแล้วไม่รู้
ชื่อน้องอะไรนะโพล่า
เท่าไหร่นะ
ชื่ออะไรนะ
ไอคงไอคิวก็จุ่มหมด
พี่โมโมพี่โพล่ามาจากไหนอะ พี่โมโมแม่ อันนี้ใส่ชุดบังบูได้นะคะ ตัวนี้เอาไปแต่งตัวได้นะ ใส่โมใส่หมวกได้น่ารักเหมือนกันนะคะ
สั่งทางไหนที่ปักหมุดเลยค่ะสติกเกอร์ค่ะ
พี่โมโมพี่โมโมนะคะ
เร็วๆกำลังไลฟ์อยู่
C cat 421นะ C cat 421อันนี้ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ C cat 421 นะ
ทุกคนดูทางนี้ไม่ได้ของนะคะ คิดถึงเอาของคนสวยพี่จี๊บหนุบหน้าหนูเหยอะเซปเปอร์
ได้
กระเป๋า
อ่ะทุกคนเข้าไปที่บ้านสีฟ้านะคะ
วันนี้390 เท่านั้นนะครับน้องลิงตัวนี้นะน่ารักมากจริงๆ
แล้วก็ไปทักข้อความนะคะ
ใส่ในคอเขาไปดูเขาปะ
ใช่เป็นรูปเขาเขามีสร้อยที่คอ
อุ๊ยรู้หมดว่ากล้องฉันมีฟิลเตอร์หน้าพี่พีชก็ขยับเวอร์
นี่ น่ารัก
เป็น
หน้าพี่พีชขยับเวอร์
C cat 421ค่ะเร็ว
จะหมดแล้ว
Powerpuff Girl มีค่ะ
ตัว
ตัวเนี่ย
C cat 421 ไปแล้วจ้ะแม่เร็ว
มันตัวเด้ง
เอาไปต่อเลย
เดี๋ยวจะเชื่อหายไปไหนมา
ท่าน
มีนกกี่
พี่พีสวัสดีค่ะ
ราคาดีมากวันนี้
นิดนึงก็ไป
เอาตู้ตู้หลงก่อนเลยพี่พีป่ะตู้
ครับ
เร็วเร็ว
ตู้หลงคนใน TikTok ก็ชอบมาก
ใช่หรอ
เฮียปะ
ตู้
ฉันโทรไปด่าละ
ตู้หลงคนใน TikTok ชอบมากนะครับ
มันสวยมาก
อ่ะคนใน TikTok ตู้ตู้หลง
มันโดนแบบเขาเรียกว่าโดน
สวัสดีครับ
คนมันตกคนได้
1,700แล้วคน1,700แล้วไอคิว
ขึ้นมาแล้วใช่ไหม
แชร์หน่อยเร็วมา
อ่ะ คนใน TikTok ค่ะตู้ตู้หลงกำลังมานะคะ
กดแชร์หน่อยกดแชร์หน่อยเดี๋ยววันนี้หาของให้ดีกว่า
ไลฟ์ใน TikTok เหรอ
ถูก
ของคนผู้แชร์นะคะ
พี่บุ๋มบอกให้เรียกคนไง
เราต้องให้ของผู้แชร์แล้ววันนี้
อ๋อ
ใน TikTok แก้มบุ๋มอะ
ตู้
บูวีหนึ่งก็มีค่ะย้ายก่อนค่ะตอนนี้ย้ายสำมะโนครัวก่อนค่ะ
ตู้ตู้หลง
ถ้าอยู่ในนี้ไม่ F ไม่ได้ไม่มีตะกร้านะคะ
ตู้หลงตู้
อุ้ยต้องเปิดไอ้นี่ก่อนต้องเปิดไอ้
ผสมแชร์
มีใครอยากได้ตู้
นี่ก่อน
แชร์สิ
หลง
โปรโมท
พี่นนท์
ไหมครับ
แบรนด์
ได้
จะเอาราคาดีหรือไม่ดีเอาดีแค่ไหน
เอาของให้
เอาดีสุดๆเลยคุณพีท
ถ้าดีสุดๆต้องช่วยซื้อนะจริงๆครับ
เอา
รหัส
ทุกคนเอา
ย้ายสำมะโนครัวก่อนค่ะ
ทุกคนเอาไหมคะ
ตู้ทางไหน
ทุกคนเอาไหมคะ
นี่ไง
ได้ไหม
ตู้
ย้ายสำมะโนครัวค่ะทุกคน
1,800 แล้ว
1,800แล้วนะ
จะบอกว่าราคาที่ให้อ่ะทุกคน
แกะยัง
ได้
ต้องช็อกกับไอ้เจ้าน้องตัวนี้
โอ้ยคิว TikTok ไม่แจ้งเตือน
TikTok ไม่แจ้งเตือนเหรอ ย้ายสำมะโนครัวก่อนนะ TikTok
ไม่มันเป็นต้องไปเปิดเองครับต้องไปเปิดเอง
อยากได้เขาบอก
ค่าส่งหมอเหมา50ค่ะ
เอาไม่เอ่ย
ไปเร็วๆใน TikTok ย้ายสำมะโนครัวก่อน
แชร์แล้วค่ะ
ใครยังไม่ย้ายบะ
เอาแล้วค่ะ
สวัสดีหมอของขวัญนะคะ
เอาแชร์รหัสผู้แชร์วันนี้ เดี๋ยวจะให้รหัสเดี๋ยวจะบอกแล้วก็คนที่แชร์แล้วก็ทักข้อความเพจเอาไว้นะคะ
พี่เดียวสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเอานี้ให้ หนึ่งตัว
น้องหอมพออ้อม
ย้ายสำมะโนครัวเร็ว
แชร์ไปก่อน คนที่ได้ต้องเป็นคนที่แชร์เท่านั้นนะ
อร่อยมากเลยเคยกินปะ
ตู้ตู้หลงมายังคะ
รส
นี่
หา
จะขายเท่าไหร่อ่ะ
ทุกคนต้องช็อกตามมาจาก TikTok นะ
บอกราคาก่อนคนใน TikTok จะได้
ไม่ถึง300
ฮะ
301ทอนอ่ะ
299เหรอ
299
อ่ะย้ายไปก่อน
จริงๆราคา
ให้ ในอีกช่อง
เดี๋ยวนะ ตัวเนี้ย
คนดูเท่าไหร่ละคนดูเท่าไหร่ละ
550 นะตู้ตู้หลง
1,800
2,000 คนจะบอกรหัส
แชร์แล้วค่ะ
299 บาทเท่านั้น
พี่อย่าเพิ่งบอกรหัสย้ายสำมะโนครัวก่อนเร็วไปตรงนั้นอยู่1,800ตรงนั้นอยู่1,800
299 อันนี้ตัวที่
จะบ้า
ซีเกตเขาเวอร์มากอันเนี้ย
นี่แหละ
มาสิพี่เดีย
มีกี่ตัว เดี๋ยวดูดิ
รีบนะ
อุ้ยมีเยอะ
2,000 คนยัง
รีบนะ299 บาทตัวอย่างนี้นะ ซึ่งปกติทุกคนรู้ว่ามัน
ไม่มีตะกร้านะคะทุกคน
ขึ้นลง
550 ได้อะครับตัวเนี้ย
ต้องย้ายสำมะโนครัวนะ
รหัสคือ C449 นะครับ
เขาเชิดเกินเขาไม่รอคนด้วย
C449 นะ
คุณพีขายเลยเวอร์
อยากได้
C แค่449ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เชิดเกิน
จุ่มค่ะ
ยกบล็อกให้พิมพ์เท่ากับ6ค่ะ ยกบล็อกให้พิมพ์เท่ากับ 6 ค่ะ
พิมพ์ตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
C cat 449ยกบล็อกให้พิมพ์ C cat 449 เท่ากับ
ทุกคนไป F ที่เฟ
6ระบบจะดูดครบจำนวนไปเร็วมากแม่
ซ
จริงๆ
น้องน่ารักมาก
พุบเดียวไป50ตัวตอนนี้เหลืออีก
F ตรงนี้ไม่ได้
290ตัวไปเร็วมาก
แม่ ย้ายสำมะโนครัวไปที่
240 ตัวสุดท้ายค่ะ
299 บาทนี่ไม่ได้โกหกนะ
อย่าพิมพ์ตัวเลขในนี้
ราคานี้จริง
ไปเร็ว
น้องน่ารักมาก
C cat 446เหลือ215ตัวแล้วค่ะ
449ไม่ใช่เหรอ
249เหลือ
เฮ้ยอะไร249พูดอะไรอ่ะ
200
299รหัส
อย่ารีบพูดไม่มีใครแย่งพูด
C cat 449 ค่ะ
เนี่ยพี่พีพี่บุ๋มเขากลัวพี่พีแย่งพูด
200ตัวสุดท้ายค่ะ
เขาบอกว่าขอเพลงสร้าง
รหัสอะไร
ไม่เขาเรียกว่ามันบิ้วไงเพราะว่าไม่งั้นมันน่าเบื่อ
บรรยากาศหน่อย ตัว
หรอ
446 หมดแล้วค่ะ
โอ้ตกใจ
ฮะ 4449 ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้
โอ้ยพี่นนท์เอาบีเมื่อกี้ออกเลยนะบี
ตัว ต้องร้องเพลงแล้วล่ะหรือเราเปิดเพลงได้
เปิดเพลงดีกว่า
เปิดเลยค่ะ
449 นะ299 บาทจริงๆนะครับ
ร้อนอ่ะ
เป็นราคาที่
18แล้วนะ ต้องปิดประตูห้องรถ
คือมันเป็นราคาที่ดีจริงๆอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง
144ตัวสุดท้ายค่ะ C cat 449
จลาแบ่
ข้อความหลังบ้านแล้วมาพิมพ์รหัสระบบถึงจะดูดไม่อย่างนั้นระบบจะไม่ดูดแม่ไปทักหลังบ้านว่าจุดดีค่ะให้แล้วกลับมาพิมพ์รหัสข้างหน้า
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยผอมลงปะเนี่ย สวัสดีค่ะ
ระวังมิจฉาชีพโอนเข้าบัญชีบริษัทนางไล
ผอมลงปะเนี่ย
หรอ
ท์หรือแก้มพีโปรดักชั่นเท่านั้น
ลดความอ้วนเหรอ
ไม่ลด
ที่เหลือนายนาง
หน้าเล็กมาก
ยังซื้อลูกชิ้นมาอยู่เลย
นางสาวคือมิจฉาชีพทั้งหมดห้ามโอนเด็ดขาดตัวนี้ตู้ตู้หลงเหลืออีกไม่ถึง100
ลด คน 2,000 แล้วคิว
อ่ะ 2,000แล้วตรงนั้น
ตัวสุดท้ายนะคะ รหัสคือ C cat 449 ราคาปกติ 400 กว่าบาทวันนี้เหลือแค่
แม่เห็นที่ปักหมุดไหม
299 เท่านั้น
F ที่นั่นแหละเร็วๆย้ายไปก่อน
ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ C cat 449 ยกบล็อกให้พิมพ์รหัสเท่ากับจำนวนที่ต้องการ
ยกบล็อกเท่ากับ 6ป่ะ
รหัสเท่ากับ 6 เท่ากับ 2 เท่ากับ 3 อะไรอ่ะ
น่ารักดี
ย้ายสำมะโนครัวเลยทุกคนเร็วๆเดี๋ยวมันหมด
เหลือ 80ตัวสุดท้าย
80ตัวสุดท้ายแล้วนะจาก 200-300 ตัวถ้าชามอดนะ
นี่ จะบอกว่าราคานี้วันนี้ก็คือเป็นตัวหนึ่งที่ราคาพิเศษมากๆนะถ้าจะบอกว่าเวลามาเราให้โละนี่คือ
ถูกไง ตัวนี้
ใครแชร์กันหรือยัง
หนึ่งในนั้น
เดี๋ยวเปิดรหัสผู้แชร์ก่อนเลย พี่นนท์สร้างรหัสผู้แชร์ให้อันนึงค่ะ รหัสอะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวหนูแจ้งรหัสให้เขาดู
ทุกคนพิมพ์ในนี้มันไม่ได้นะทุกคนต้องไป
C cat
อีกที่นะ
449 นะครับ C cat 449 หมดแน่นอน
55 ตัวสุดท้ายค่ะ
299 บาทเท่านั้นนะน้อง
ไม่เหลือแล้วนะแม่
น้องอลังการขนาดนี้
น่ารักอ่ะ
ขอที่ห้อยกระเป๋าราคาดีๆ
มีครับมี
คือถ้ามีในตะกร้า TikTok หมดแล้วตอนนี้เพราะคนพิมพ์เยอะมาก
คือจริงๆอ่ะราคาเนี้ยเอาไปขายต่ออย่างได้เลยนะ
จริงพี่พีทซื้อไปเป็นของขวัญมันเวอร์นะ
พอปิดปุ๊บมันเย็นปั๊บเลยตัว
299 บาทครับ299 บาท 30 ตัวสุดท้าย C449 นะ
เอ็มเริ่มเย็นนะพอปิดปุ๊บมันเย็นแล้ว
C cat 449
20 ตัวสุดท้ายค่ะ ทุกคนค่ะ
โอ้
โอนเงินแล้วรวมบิลกับวันพรุ่งนี้ได้ พรุ่งนี้จะมีของใหม่เข้ามาเพิ่ม แต่วันนี้ต้องโอนเลย นึกออกปะ
12 ตัวสุดท้าย
พรุ่งนี้เราเจอกัน พรุ่งนี้มาอีก เอาให้หมด 12 ตัวสุด 3 ตัวสุดท้าย น้องไปแล้วเหรอลูกบ๊ายบายนะ
แรงมาก
น่ารักเกิน
200-300 ตัวหมดแล้วอ่ะ
300 ตัวหมดแล้ว
3ตัวสุดท้ายค่ะ
ราคาดี เกิน
C cat หมดค่ะ Baby Tee V3 เต็มตัวไปเลยค่ะ Baby Tee V3 เต็มตัวไปเลย ปกติเราขายกัน 590 600 นู่นนี่นั่น ล่าสุดเราขายกันเท่าไหร่
เท่าไหร่
400
490
490
หา
ขาย 450 บาท
ว้าย สลาแบ้
450 บาท
จะถ่ายและอึ้ง
Baby Tee เต็มตัวไม่เช็คการ์ดใครจะเอาเอาไปได้เลย
อะไรเหรอของใครอ่ะ
รหัสคือ C
มีจุ่มอร่อยเนาะ
เอามาจากไหนอ่ะ
2
ซื้อเซเว่นไง
ที่อ้วนเหรอ
4 0
ซื้อเซเว่น
รสใหม่ไม่เคยกินเลยอ่ะ
C cat 240 ค่ะ Baby Tee แบบเต็มตัวมีเชือกให้ไปเลยพร้อมเลย
เหมือนไอ้ซองสีเทาอ่ะ อืม
C cat
ซื้อเซเว่น
มันเหมือนซองสีเทา
240 450 บาท ใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ
ที่
ถูกมา
C cat 240 มีแค่
ก
165 ตัวเท่านั้น มีแค่
หลิวแห่ละ
165 ตัวเท่านั้น C cat 240 ค่ะ
ทาง TikTok บอกว่าคุ้มสุดๆถูกมากไป F ในฟอบอเลยค่ะ
ได้เลย มีไม่เยอะตอนนี้ไปแล้ว เหลือ 140 ตัวแล้วค่ะ
จริงจะลาแบะ
ใครเอายกบล็อกให้พิมพ์เท่ากับ 6 ได้เลย แต่ว่าเขาจะมีทั้งหมด 8 แบบ
อ่า
พี่ F 2บล็อกไปก็ยังอาจจะมีโอกาสซ้ำอยู่ดีนะคะหนูแจ้งให้ก่อนนะ จะไม่ได้ครบทุกแบบทุกตัวที่พี่ต้องการนะคะ ตัว Baby Tee นะ C cat 240 นะคะ 450 บาทใครเอาพิมพ์ได้เลยเดี๋ยวเอาพวงกุญแจขึ้นให้มีของใหม่บางส่วนแล้วก็มีของเก่าด้วยวันนี้
ลดไปตั้ง 40 บาท กำลังเช็คกันเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้
บุกยัง
คน2,200นะ
หรอก
กิ้วคนดูเท่าไหร่นั่นนะ
2,900คนน่าจะย้ายสำมะโนครัวไปละ
อ๋อ ย้ายมาที่2,200แล้ว
นี่เลย
เออย้ายไปเถอะเอฟตรงนี้มันไม่ติดเด้อ
กูหาปีให้หน่อยสิ
มันเหลือ
โอ้ยเอานี่ก่อน
มันมีอยู่
มี
โนมิเมื่อกี้ไปไหนแล้วพี่นนท์
ข้างหลัง
ได้
สั่งยังไงทุกคนเห็นที่ปักหมุดไหมคะ
ได้แล้วค่ะ อันนี้คนแชร์
ไปตามที่ปักหมุดเลยนะคะของคุณโยโย่ค่ะ
ใครจะเอา C240 นะคะ
หรือสติก
450
แชร์กันหรือยัง
เกอร์หน้าจอเห็นไหมคะ
เราแชร์กันหรือยัง
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เอา2เท่ากับ 2
เดี๋ยวนะ
เจอแล้ว
นะคะเอา3ก็เท่ากับ3นะคะ
ย้ายสำมะโนครัวกันค่ะทุกคน
พี่พีขาโนมิ
อุ้ยนมมีน่ารักมาก
มาใหม่นะ
สดๆ
อันนี้ รับมาใหม่ราคาดี
เปลี่ยนลูกตาได้ด้วยนมมีอ่ะทุกคน
ราคาดีมาก
ไหนเปลี่ยนลูกตาให้คนใน TikTok ดูสิ
เปลี่ยนได้3ตา
เธอราคาวันนี้ดีมากนะ
จริง
ว้าว บายเวอร์
มาก
เอาไหม เอาหรือเปล่า บูฟักทองมี
อยากได้ทุกคนย้ายไปที่นี่เลยค่ะที่ปักหมุด
เอาไหม นมมีน่ารักมากเปลี่ยนตาได้3ระดับ
โอมาชีนางร้ายกับแก้มพีทโปรดักชั่นเท่านั้นค่ะ
เท่าไหร่คะพี่พีท ปกติขายกันตั้งแต่ตัวเป็น 1,200มาเรื่อยๆ
ใช่
จนวันนี้
เอาไปใน พรุ่งนี้กินเจแล้วกินไม่ได้แล้วนะ
เอาเลยนี่ไง วางไว้นะ
พรุ่งนี้หนูยังไม่เข้าวันหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
มันถึงเทศกาลกินเจแล้วเหรอ
ใช่พรุ่งนี้
ใช่พรุ่งนี้กินเจแล้ว
ต้องไป งานวันเกิดไง
430 บาท
โอ้โห
ก็ต้องไม่กินเท่าไหร่นะ
430 บาทไอคิว
430 บาทโนมิค่ะ
ห้ามจริง
ถูกมาก
พี่บุ๋ม
430 บาทเท่านั้นค่ะโนมิตัวใหญ่แบบนี้เป็นพวงกุญแจห้อยแบบนี้รหัสคือ
เอา
C700 ค่ะ C แค่700ค่ะ
อุ้ย
430 บาทไปพี่ถือเลยค่ะ
ถูกจริง
ราคาถูกจริง
น่ารักมาก
ดีมาก
ไม่เคยเห็นที่ไหน430 บาทนะคะ
430 บาทตัวเปลี่ยนตาได้นะแล้วน้องฮอตมากจริงๆอยู่
นั่นว่า
เข้าใจว่าตอนนี้ก็ยังดังอยู่
แบตลดหมดอ่ะ
ในตอนะครับ
บอกทีเลย
เปลี่ยนลูกตาได้
นี่ไม่ได้มาหนูเลย
ไปรีบแคปคือกระ
C700 มีไม่
ยัง
แป้ง
เยอะนะมีประมาณ200 ตัวเท่านั้นนะครับ
เห็นบอก
ราคานี้เป็นราคาครั้งแรกเลยนะที่เปิดราคานี้ให้
เอาไป หน้าเต็มแล้วมั้ง
430 บาท430 บาทนะครับยกบล็อกเท่ากับ6ครับยกบล็อกเท่ากับ6ครับ
ไอ้นี่เหมือนกัน หลอดแพ้
ถูกมาก
มาก
ฟังขอกินอันหนึ่งนะ
อร่อยอ่ะ
400
ไปแล้วค่ะเหลือ200ตัวค่ะ
เอาไปขายสัก500ก็ยังได้เลยเนี่ย
พี่จุ่มคนดูทางนั้นเท่าไหร่ละคะสำโนครัวนั้น
2,200ค่ะ
C cat 700ราคา450 บาทใครเอาพิมพ์ได้เลยค่ะ C cat 700ค่ะ
430 บาท
430
430 บาท C cat 700ค่ะ
อร่อยปะ
อ๋อ
ยกบล็อก
ไปเร็วมากเหลือ190ตัวค่ะ
ยกบล็อกเท่ากับ6นะคะ
190ตัวแล้วแม่190ตัวแล้ว C cat 700ค่ะ
จะกินมันไม่ไหวแล้ว
C cat 700
จริงๆอ้วนแล้วเนี่ย
อ้วนมาก
180ตัวค่ะ
C cat 700นะครับราคาวันนี้นมมินะที่ใครรออยู่430 บาทเท่านั้น430 บาทนะน้องน่ารักมาก
เลือกสีได้ไหมคะไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ นี่ น่ารักไหม
อันตีเข็ด
Secret
160ตัวสุดท้ายได้เลยทุกคนรอก่อนรหัสหนูจะขึ้นให้อันนี้คือหนูเอามาเรียงไว้ให้แล้วรอสักครู่นะคะ150ตัวสุดท้ายค่ะนม
อืม
ชื่อฟอบออะไรคะ
มิ
ที่ปักหมุดเลยค่ะ เห็นไหมคะ
ไปมัน 100ตัวแล้วนะเรา
ไปไวมาก
ทุกคนดูที่ปักหมุดค่ะ
ไปเร็วหรือเรา จะรอเลยหรือว่าจะยังไงดีคะ
สติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์
ย้ำรอบสุดท้ายวันนี้ 430 รหัสคือ C 700นะครับ C 700นะใครจะเอาพิมพ์ได้นะ
เห็นสติกเกอร์ไหมเห็นที่ปักหมุดไหม
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแล้ว เราจะเปลี่ยนของแล้วน้องน่ารักทุกตัวนะครับ
ปักหมุดขึ้นไหม
ฟักทองรหัสอะไรอ่ะพี่หนุ่ม
687
นอนแน่เลย
ไม่พี่พีชอันนี้ดูอันนู้นดิ
C
หายแน่นอนจากโลกนี้
700นะครับ C 700กำลังจะ อุ๊ยไปไวมาก
กินยัง
430 เท่านั้นนะครับ C 700นะ
นี่ไหม
ได้
ทำราคา
ตัววะ
โอ๊ะ
อุ้ย
C
จบละ
700นะครับไป
กระดาษทิชชู่
บูฟักทองค่ะ บูฟักทอง
เนี่ย
ให้ราคาพิเศษ
เนี่ย
มี25ตัว
ฉันจะลุกขึ้นไปเปิดให้แก
ระวังนั่งนะ
มี 25ตัวน้องบูฟักทองที่ให้เราน่ารักมากให้เอฟไปก่อนอ่ะ
ตัว
กาออกนะขออนุญาตกาออก
เพราะยังไม่ได้บอกราคาเนาะ
เขาจะจำได้ปะ
2,990 บาท
เอ้าวันนั้นยังขาย 3,300อยู่เลย
2,990 บาท